เด็กๆยิ้มหนึ่งสองสาม
ใส่แมสอยู่ยิ้มไม่ได้
เฮ้ยตอนนี้ดูลูกหนูดูลูกหนู
อ่า
ให้เป็นถึงนี้
ครับ
ถ่ายหน่อย
วิดีโอวิดีโอ
เอาวิดีโอเหรอ
วิดีโอ
อะไร
ขึ้นไปก่อนเลย
เฮ้ยไม่แขวนไปด้วยเหรอ เกือบไม่ได้ไปแล้วครับคนนี้ครับ
ไป
เอาเลี้ยงแถวนั่งเลย
เขาเขาจะเขาจะเร่งเราไหมอ่ะ
คนเดียวคนเดียว
น้ำหนักได้เท่าไหร่
ไปเถอะขึ้นไปเถอะ
ไม่เป็นไรเต็มที่ก็ล่วงน้ำ
โอ้ตัวนิดเดียว
มันต้องไปยืนบนหลังคาถ่ายว่ะ
เฮ้ยทางนี้กัน
โอ้
โอ้มันถ่ายฝั่งนู้นเว้ยเออใช่
อ๋อเขาใช่คุณต่างเขาถ่ายให้
เออต้องถ่ายฝั่งนู้น
รถ
ไปไปไป
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ไหนวะ
กระเป๋าอ่ะอยู่โน่นอยู่โน่น
นี่ไงตรงนี้ไงเราจะถ่ายมุมนี้ฟ้า
ตาโทรศัพท์มาไปไหนละ
โทรศัพท์เรานี่แหละ น้องมาเร็ว
เฮ้ย
ทาหูด้วยยังไม่เสร็จเดี๋ยวแป๊บนึง
เก็บขาวเลย
อุ้ยอุ้ยไง
หนึ่งสองนี่นะครับเอาเลนไว้นะก็ถอยมาหนึ่งสองเย้
เจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮียขอบคุณค่ะ
พี่ใหญ่ลงก่อนแล้วไปจับพายุให้
ครับ
อีกขั้นอีกขั้นนึงอีกขั้นนึงโอเค
เฮ้ย
ก้าวเลย
นนเอานี่ออกนี่ออกนี่
โอเค
นี่เขาถ่ายวีโอ
เอาหัวนะลูกเอาหัวนะครับ
สู้ๆด้วยนะ
กติกาตอนลงอะทำท่าทำท่าด้วยนะ
ทำท่าด้วยก็ต้องมีท่านะ
ท่ายืน
ท่าไงท่าอะไร
โอ้ยลง
แต่ว่าเดินได้อย่างงี้
ท่าอะไรนะ
ไก่ไก่ไก่เราเป็นคนปกติ
ดึงดึงแน่นๆนะ
เอาพี่ดาวทำท่าอ้วกด้วยทำท่าอ้วกก่อนซ้อม
โอ้โหอ้วกเลยใช่ไหม
ซ้อมก่อน
พออย่าไปคิดถึงมันเลย
ฮัลโหล
ไม่ยืนอยู่อย่างนี้
สู้ๆครับสู้ๆครับแม้เมื่อคืนนี้เราจะเราจะหนักหน่วง
ไม่มีอุปกรณ์กี่คน
เด็กใคร
เอาไว้ใต้
จะเอาไปผูก
อ๋อสิบถ้าใครจะ
ไม่ไม่มี
ใครมีอาการ
เขาถาม
ใครมีอาการต้องวิ่งมา
สิบไหม
ไม่ได้ดิเดี๋ยว
ก็มา
เกินแล้ว
ห้าสี่ไป
รวมลูกไปด้วย
แล้วครับ
ห้าสี่ไปไปเอาเอาหยวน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 
เกินแล้ว
ไม่ไม่ใช่ว่าห้าสิบห้าฟรีใช่ไหม
อันนี้อันนี้ห้าสิบห้าเกษียณใช่ไหม
ฟรี
ฟรีห้าสิบห้าฟรี
ห้านี่น้ำหนักเหรอ
เห็นไหม
เอาดีดีหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
ไอ้เดินแอบสิบ
พนักงานไปเลย
สิบไงแล้วก็เด็กแล้วก็สวเป็นสิบเอ็ดแล้วก็เด็กสี่ก็เป็นสิบห้า
สิบสิบคนที่ต้องเสีย
คนที่เสีย
คนละห้าสิบบาทก็ห้าร้อยนะพี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะจ่ายค่าเข้าอุทยานที่ก่อนแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันบนหัวเรือ หลังจากนั้นเดี๋ยวทุกคนว่ายน้ำเป็นไหมครับ
ไม่เป็น
สบายใจ
เป็นบางเป็นบางคน
สบายใจพี่ผมสามคนก็ไม่เป็นครับ หมวกนะครับ
สามคนก็ไม่เป็น
หมวกจาก
น้ำครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโอใช่ไหม อันนี้เรียกว่าเกาะอะไรครับเกาะแรกเฮ้ยเกาะกูเลยเกาะของเกาะกู
ด้านหลังไม่เกาะแสมสาร
โอ้นกนางนวลต้าโอ้นกนางนวล
ถ้าเวลาเหลือผมได้มาเป็นสไตล์แบบว่าเล่นหาดทรายอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ตอนเราเราไปดูปลาดีกว่าถ่ายปลาเสือแล้วก็ดูปลาโบยแล้วก็ดูปลาการังสะดวกกว่า
นี่ไงมาโทไอ้ดูเอามันสามัคคีกันมากเลยอ่ะสามัคคีกันมากเลย
ใช้เลยลูกไป
อะไรนะ
ด้านขวาเป็นเกาะแสมสาร
บอกครับ เป็นตัวกู เออ ลงน้ำแล้วเดี๋ยว
ดูดูดูเบอร์ดิ
เล่นเล่นเหมือนโดนเหมือนเล่นสงกรานต์อ่ะเหมือนโดนคนสาดน้ำ
ดูดับเบิลแล้วดูแม่คนละเรื่องเลย
เราเอาเอาไป เข้าไม่ได้ แล้วเราไปดูดิดูดูกอง
พีชด้วย
เรารอดเรารอด เรานั่งถูกที่
เฮ้ยยุ้ยเปลี่ยนไป หัวเรือเว้ยเฮ้ยยุ้ย
ผมซูมอยู่ผมซูมอยู่พี่หนูผมซูมอยู่
อ๋อซูมอยู่โอ้ยุ้ย วิจันเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ายอมยุ้ยอย่ายอม
หัวมันจะทิ่มเปล่า
เดี๋ยวสู้ก็ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เรือมันจะเป็นอย่างนี้ไหมเรือมันจะ ยกมือหน่อยยกมือหน่อยจุ่มมือกันจุ่มมือกันว้าวข้างนึงข้างเดียวข้างเดียวอ่า
เตอร์ไปไหนลูก
มันเก่งมันเก่งมันเก่ง เรือมัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวออกมาเลยนะ
อ๋อ
เปอร์เปอร์
เราไปอยู่ท้ายเรือเราอยู่ท้ายเรือขยับมาเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็น background background ใช้ได้ใช้ได้
สวยสวย แต่ไม่เข้าอยู่กลางด้วยนะเดี๋ยวถ่ายสองรูปเสร็จอ่ะไม่เข้า
เอามา
นั่งอยู่กลาง
รู้กัน
รู้การใช้ได้
เออไม่ได้ถ่ายรูปครอบครัวเลย
เออเออเป็นไงล่ะแกอิจฉากันละเซ่
โอเคเนี่ย
ครับ
เป็นไรไม่รู้
มองกล้องนี้ครับมองกล้องนี้นะครับ
สวยสวย เออครอบครัวน่ารักอ่ะ
ว่าใกล้แล้วว่าใกล้แล้วใกล้พุ่งใกล้พุ่งอ่ะใกล้เหมือนเมื่อคืน
ขอบคุณครับ
ดูเพี้ย
เดินมาถ่ายด้วยกันลูก ยังไม่ค่ะไม่อยากมา
อ่ะเอาเด็ดๆนะเด็ดๆนะอ่า โอ้เสื้อสวยจังเลยแหมโดดเด่นเป็นประกาย
เอากล้องพี่เป็นหลักนะ
นี่ไงพี่เขามาถ่ายแล้วเนี่ยคุณ
บังไว้พี่บังไว้
เออ เออ
อี
กลูกอีกลูก
เดี๋ยวฟันแม่
<laughs>
อ่า
ไปหลบไปอ่ะ
ทำอย่างนี้
อานนท์ น่าธรรมดาที่ไหนอ่า
หนึ่งสอง
อะไรนะอะไร
ตรงกลาง
แหววแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหทะเลยังไม่หวานเลยว่ะ
หันหน้าชนกันหันหน้าชนกัน
เอามองตากันหน่อยอ่ะนะ อ่านนท์ไปหน่อยตรงกลางนิดนึงรูปนึง
มานนท์มา
มาด้วย
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ไปลูกนิดเดียว
อย่าอย่าเดี๋ยวพ่อให้ดูอะไรลูกมาลง
ไม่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 ดูไม่ดู
เร็วมาดิ ไอ้อ้วน
ไม่ไม่ใช่ที่ไอ้อ้วนไม่ได้ชื่อไอ้อ้วน
หนูน้อย
เชิญครับ
ไม่ได้ชื่อหนูน้อยไม่ได้ชื่อหนูน้อย
น้องนนท์โอ้
เร็ว ลีลาจริงๆเลยพี่เขายังไม่ถ่ายสองคน
ถ่ายรูป
พี่เขายังไม่ได้ถ่ายตั้งหลายคนขึ้นมา
ไม่
เอามาใส่
อ่ะน้องนนท์มา
Tiger
ปลาไปดิ
Tiger
โอ้มันก็ใสนะเนี่ย
ใสมากเลยอะ
ยังไม่ใสไม่เต็มที่
ใส่ไปเต็มที่
ความใสของวันวันนี้ถือว่าเป็นยังไง
ยืนได้ไหม
ยืนได้ ระดับความใสถือว่าเป็นยังไงใสเคยใสใสกว่านี้ไหม แต่ว่าเมื่อเมื่อคืนนี้มันมี
ตกไง
หรือว่าหรือว่า
บอกยังไงต้องใช้ ถ้าถ้ามีคลื่นมีลมแบบใหญ่นะ
ใช้ได้
อันนี้โดยโดย อันนี้ก็เป็นปลาอย่างเดียวไอ้ไอ้นี่นี่คืออะไรปะการัง อ๋อแต่ไม่
ข้างนอกก็มีครับจะพูดอะไร
อะไรครับ อะไรครับ สมอข้อสมอ
แล้วแล้วอย่างนี้เรา
ถ่ายไม่ทัน ทันไม่ทัน ระวังระวัง เห็นนะเดี๋ยวเป็นมันเป็นวิดีโอ
บอร์ดเลยก็คือเรือ
ไปดูรูปออกมาเป็นไง
ข้างบนเนี้ยมันเป็นเรือหรือมันเป็น surfboard
แต่สีน้ำก็สวยอยู่นะ
ใช่ค่ะสวยใช้ได้เลยแหละ
อันนี้ก็เล็กไม่หนา
โอโต้
อยากได้เรือคันนี้มากกว่า
ดูหนูไม่เข้าตอนที่แรกตอนที่ไปข้าวอ่ะยาวเลย